สวัสดีค่ะ คนดีของพี่ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนค่ะ ประจำเดือนกันยายน หกสี่ นี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่พูดคุยเนาะ ทักทายกันเกือบกันทุกคลิปเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากใจเลยนะคะ เราเปิดไพ่มาให้นะคะสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนแล้วนะ ไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะ เป็นอัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าบ่งบอกหมายถึงคนที่มีกำลังใจกำลังกาย มี passion มีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณพลุ่งพล่านมากๆเลยนะคะ อยากที่จะพูด อยากที่จะคุย อยากที่จะเข้าหานะคะ ในช่วงนี้คุณมีพลังงานที่ล้นเหลือ มีแรงปรารถนาที่พลุ่งพล่านนะคะ อยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะพูด อยากที่จะเปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังความใจเร็วของเราเนาะ เพราะว่าไม้เท้าเนี่ยเปรียบเสมือนธาตุไฟ ธาตุไฟก็ประกอบไปด้วยเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือไม่คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่มีพลังงานธาตุไฟอยู่ในตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานธาตุไฟเนี่ยก็จะบ่งบอกหมายถึงคนที่กระปี้กระเป๋าเนาะ กระฉับกระเฉงนะคะ พร้อมที่จะพูดพร้อมที่จะบุกตะลุยนะ ในปัญหาหลายๆอย่างนะคะ โอเคค่ะ ทำไมเดือนนี้กันยายนคุณถึงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนค่ะ ขึ้น The Hermit เจ็ดดาบ หนึ่งเหรียญ และตามด้วย The Lover นะคะ โอเคค่ะ The Hermit คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกันลัคนากันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ The Lover นะ The Lover ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ The Hermit นะคะ The Hermit เป็นพลังงานของความเงียบ ความคิด แล้วก็การตัดสินใจอะไรบางอย่าง เหมือนช่วงที่ผ่านมาคุณเฟดตัวเองออกจากปัญหา ออกจากเรื่องราวนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้น ที่มันเคยมีปัญหา ที่มันเคยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ดี มันไม่ดี มันไม่ดีต่อใจคุณอะไรประมาณนี้ คุณเลยรู้สึกว่าคุณอยากที่จะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆนะคะ เพื่อทบทวนอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ค่อยโอเค เพราะมันขึ้นเจ็ดดาบน่ะ เจ็ดดาบตามมาแบบนี้นะคะ บ่งบอกหมายถึงเนาะ สภาวะที่ค่อนข้างชะงักหรือไม่จะเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ บางอย่างในที่นี้แล้วแต่เคสกรณีไปนะคะ แต่อันเนี้ยมันบ่งบอกหมายถึงคุณยังมีภาวะการที่ไม่แน่นอนนะคะ การตัดสินใจที่ยังไม่ได้ กิฟไม่แน่ใจว่าคุณตัดสินใจเรื่องอะไร แต่กิฟรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะ toxic สำหรับบางคู่บางท่านนะคะ เจ็ดดาบหมายถึงการทำอะไรที่ อ่าบ่งบอกหมายถึงลับหลังนะคะ เหมือนแอบทำเหมือนทำแล้วคุณรู้แล้วคุณจะต้องเสียใจ คุณรู้แล้วคุณจะต้องมีปัญหากับความสัมพันธ์แน่ๆเลยนะคะ หรือไม่ตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรลับๆล่อๆหรือเปล่านะคะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนหนึ่งเหรียญตามมาค่ะหนึ่งเหรียญบ่งบอกหมายถึงความมั่นคงนะคะ ความหนักแน่นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ The Lover ค่ะ The Lover เนี่ยบ่งบอกหมายถึงสภาวะของการมีตัวเลือกทางเลือกด้วยนะคะ The Lover เติม S นะจ๊ะ หมายถึงว่าตอนนี้ถ้าคุณมีคู่ คุณมีคนที่ดีลอยู่ด้วยในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีตัวเลือกเพิ่ม ทางเลือกเพิ่มนั่นเองจ้ะ The Lover จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการตกหลุมรักนะ หรือไม่ในที่นี้ปัญหาอาจจะตีได้หลายๆความหมายนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันมันถึงวังวนที่คุณอยากที่จะพักละเบรกละเพื่อไปหาทางเลือกทางอื่น กิ๊บไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ความสัมพันธ์ที่ดีไหม แต่ให้ระมัดระวังใจตัวเองไว้นิดนึงนะคะ เมถุน ขึ้นชื่อว่าราศีเมถุน เมถุนเป็นคนสองคู่นะคะ ให้ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนเงินดีๆนะจ๊ะ ไม่ว่าจะตามไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะกำลังมีความรักอยู่ ความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจน หรือคุณเป็นคนโสด แต่คุณก็จะเป็นคนที่ มันมีความฮอตน่ะ ในจากราศีนะ เมถุนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีคู่ไวนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเหตุผลหรือว่าในสถานะใดก็ตามนะคะ จะมีรักซ้อนได้ค่อนข้างที่จะง่าย ด้วยความที่อารมณ์ของพวกคุณด้วยนะคะ ประจำธาตุเนาะ ประจำราศีนะคะ คุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ความคิดความอ่านหรือว่าสมองอะไรแบบเนี้ยจะ เอนอ่อนผ่อนปรนผ่อนตามคนอื่นได้ง่ายนะคะ ก็เลยเป็นที่มาเนาะ หลายๆคน อันนี้กิ๊บไม่ได้ว่าทุกคนนะคะ หลายๆคนเป็นแบบนั้นจากสถิติเนาะ อาจจะแบบมีอาการที่แบบ เขาเรียกว่าแบ่งใจได้ง่าย พอสมควรเคลิ้มตามคนอื่นได้ง่ายนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าในเดือนนี้นะคะ คุณเนี่ยค่ะคิดยังไงนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณกับคู่ของคุณนะคะ ความรู้สึกในจิตใจของคุณค่ะ เก้าดาบนะคะ รู้สึกเหมือนนอนไม่หลับ รู้สึกเหมือนเหนื่อย รู้สึกว่า ปัญหามันเยอะนะคะ การใช้ชีวิตคู่มันไม่ได้ง่ายนะคะ และให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนนะคะ บางคู่บางคนอาจจะมีประเด็นเรื่องรักสามเศร้าอย่างที่กิ๊บบอกเลยนะคะ หรือไม่ช่วงนี้เมถุนเสน่ห์แรงนะคะ จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา ทำให้ความมั่นคงของชีวิตคุณเนี่ยเริ่มสั่นคลอนนั่นเองนะจ๊ะ ระมัดระวังใจของตัวเองนิดนึงนะ โอเค The Star บางคู่บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือคุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่สวย คนที่หล่อ คนที่เป็นดาวโรงเรียนดาวมหาลัย หรือว่าเป็นคนที่มีคนที่รู้จักค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ เป็นคนที่มีตา อ่า มีหน้ามีตาในสังคมเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติค่ะ อาจจะเป็นคนต่างถิ่น ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ทุกๆอย่างคือต่างกันนะคะ The World หมายถึงเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ คุณอาจจะเข้าไม่ถึงในตัวตนของเขาในบางความรู้สึก ช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะมีบางอย่างที่ปกปิดคุณ ปิดบังคุณนะคะ เลยทำให้คุณคิดมาก หรือไม่คุณอาจจะได้จับโป๊ะ จับผิดอะไรบางอย่างได้ ในความรู้สึกในความสัมพันธ์ เช่น ไลน์ไปไม่ค่อยตอบ ปกติตอบไว ช่วงนี้ก็คือชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมงหนึ่งตอบนะคะ แค่การตอบไลน์ไวก็สังเกต แล้วนะคะว่ามันมีความใส่ใจหรือเปล่านะคะ แล้วก็ สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือนะคะ เมถุนเป็นคนคิดมาก แต่ไม่ค่อยพูดนะคะ คนคนนี้นะคะ เก้าดาบนะบ่งบอกหมายถึงสภาวะที่ค่อนข้างที่จะเก็บงำเก็บเงียบไว้คนเดียว แล้วก็เครียดเอง เหนื่อยเอง ไม่ค่อยเข้าใจอะไรในชีวิตก็โอเคจะไม่ค่อยปริปากถามสักเท่าไหร่นะคะ เลือกที่จะเก็บทุกๆอย่างไว้เนาะ ก็อยากให้เลิกนิสัยนี้อะ ไม่รู้ว่าเลิกได้ไหมอะนะ ชาวเมถุนนะคะ คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกคุณ มีอะไรบางอย่างที่ปกปิดคุณนะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค คุณจะไม่เค้น ไม่เฟ้นหาคำตอบ หรือไม่เรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นแผลที่ทิ่มแทงใจของคุณนะคะ สามดาบทิ่มกลางหัวใจขนาดนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เรื้อรังก็ได้นะ เป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่แฟร์ แล้วคุณรู้สึกได้ว่ามันเจ็บปวดนะคะ ในเรื่องนี้มีคนเจ็บปวดแล้วนะคะ หนึ่งตัวละคร The Star นะคะ ต่อให้เจ็บปวดมากแค่ไหน คิดมากมากแค่ไหน กังวลมากแค่ไหนนะคะ The Star เนี่ยก็ยังคงเป็นอะไรที่ยังอยากที่จะ refresh นะคะ อยากจะเริ่มต้น อยากที่จะสานสัมพันธ์ อยากที่จะรอคอยกันอย่างมีความหวัง หรือบางคู่บางท่านนะคะ อาจจะรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่า ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะ จะเป็นอย่างไรต่อนะจ๊ะ สิ่งที่คุณ อยากรู้ อยากบอก อยากพูด กับคู่ของคุณค่ะเมถุน บอกมาผ่านไพ่ได้เลยนะคะ ขอพลังงานณตรงนี้ คิงถ้วยนะคะ บางคู่อาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สิบดาบ เหนื่อยเนาะ ปัญหาเยอะมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้รู้สึกว่าชาวธาตุลมตั้งแต่อัดคลิปมา ธาตุลมมีแต่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาที่เกิดกับคนรอบข้างและปัญหาที่อยู่ในจิตใจนะคะ ปัญหาที่ไม่สามารถเคลียร์ได้ ปัญหาที่ไม่สามารถพูดหรือจะทำหรือจะอะไรก็ตามแต่ แต่ในเมื่อคุณได้พยายามแล้วอะผลการตอบรับของมันมัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการนะคะ คุณคิดว่านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณนะเมถุน คุณมองว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บปวดเหนื่อยมากๆนะคะ ขึ้นสิบดาบเลย <laughs> เยอะมากๆ นอนแน่นิ่งไปแล้วนะคะ คุณไม่อยากที่จะทำอะไรเลยอะ คุณอยากที่จะอยู่เฉยๆนะคะ คุณมีแผนการอะไรบางอย่างด้วยแหละ คุณมีคำพูดบางคำพูด มีบางสถานการณ์ที่คุณอยากจะแสดงออกนะคะ ในเดือนกันยายนนี้น่าจะได้เห็นการตัดสินใจหรือได้เห็นการพูด การตกลงการเจรจาอะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นแน่นอนเลย เดี๋ยวเราไปดูพลังงานในฝั่งของคู่ของคุณบ้างนะคะ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนค่ะ ขอไพ่พลังงานให้กับคู่ของชาวราศีเมถุนนะคะ หกดาบหนีไปไหนเอ่ยนะคะ อ่า เป็นความสัมพันธ์ไล่ตามกันหรือเปล่านะ หกดาบนะคะ บ่งบอกหมายถึงการ move on การย้าย การเคลื่อนที่นะคะ ช่วงนี้อยากจะเข้าป่าไปพึ่งพิงแม่น้ำหรือเปล่านะ รู้สึกเหมือนคุณคู่ของคุณนะพลังงานขึ้นอย่างนี้ คือเหมือนเขารู้สึกปลงนะคะ กับสิ่งที่เจอ สิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องราวมากมายนะคะ กิ๊บคิดว่าจะต้องมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นกับพวกคุณแน่ๆเลยค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะเป็นปัญหาเรา สองสาม คนนะคะ คุณก็อยากที่จะจบกับมัน คุณก็เหนื่อยมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือไม่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตลักษณะของการเข้ากันนะคะ เกี่ยวกับในอนาคตด้วยนะ คุณก็ค่อนข้างที่จะวางรากฐานชีวิตในอนาคตไว้ค่อนข้างที่จะดีนะเมถุน แต่ในเมื่อบางความสัมพันธ์ ในเมื่อเรามาอยู่ด้วยกันอยู่รวมกันเนาะ มันจะค่อนข้างที่จะต้องมีสเปซ หรือว่าจะต้องมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามมากจนเกินไป อาจจะเป็นฝ่ายคุณเองหรือเปล่านะคะ ที่ช่วงนี้คุณกลับมาพยายาม เพื่อดึงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น ให้มันไปต่อให้ได้นะ แต่ดูเหมือนคู่ของคุณยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่นะคะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีเมถุน ขอดูพลังงานไพ่ของเขาหน่อย หกเหรียญ แปดดาบ คิงเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า โอเค พลังงานชนกันเลยนะจ๊ะ ไพ่พลังงานหลักของคุณนะจ๊ะ เมถุนจ๋า เขารู้สึกว่า เขาก็อยากจะเริ่มต้น อยากจะลงทุน อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น แต่รู้สึกเหมือนนะคะ บางความสัมพันธ์เนี่ย มันมีความทุ่มเทให้กันและกันแบบไม่เท่าเทียมนะ อย่างเช่น การเข้าหาการพูดคุยนะคะ มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดให้และรับไม่เท่ากันเนาะ มันเลยมีความน้อยอกน้อยใจนะคะ บางคู่บางท่านอาจจะปิดกั้นปิดใจกันนะคะ บางคู่บางท่านอยู่ด้วยกัน อาศัยแบบอยู่บ้านเดียวกันชายคาเดียวกันแบบเนี้ย แต่เหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิต โอเค เลิกงานมาเจอกัน enjoy life คือกินข้าว แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเอง แค่อยู่ในบ้านแล้วรู้สึกเหมือนแค่แบบมีใครบางคนอยู่ด้วยเท่านั้นเองอะ มันไม่ใช่แบบ อารมณ์ของความรักคู่รักขนาดนั้นนะคะ มันมีความเฉยชาเกิดขึ้น ความที่ไม่ค่อยเข้าใจกันเกิดขึ้นเนาะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ได้พยายามมากขนาดนั้นที่จะเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนแปลง หรือการที่จะทำให้เราเห็นภาพในอนาคตที่มันจะชัดเจนมากกว่านี้อะเนาะ และสถานการณ์ล่ะคะ สถานการณ์ที่เขาต้องเจอกับคุณเป็นยังไงบ้าง แปดเหรียญ โอ้โฮ เขาเหมือนคุณเลยอะ เหมือนคุณเจอ type เดียวกันเลยนะคะ สามถ้วย Death ค่ะ และตามมาด้วย Queen ถือถ้วยนะคะ ถ้วยเยอะมากๆนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิกได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ อืม เย็นชามากเลยนะคะ เขาอาจจะเย็นชากับคุณมากๆเลยนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ มีการพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่อยากจะขอพักเบรกความสัมพันธ์ อยากที่จะหายจากกันไปในชีวิตด้วยนะ แล้วก็เขารู้สึกว่าถ้ากลับมานะคะ ในลูปของการมีปัญหาเนี่ย ถ้ากลับมาแล้วเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้พัฒนา ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เขาก็รู้สึกว่าหายกันไปก่อนดีไหม จบกันไปก่อนดีไหม เพราะเขารู้สึกเหมือนว่า คุณ คุณทนอยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วมันเหมือนแบบไร้ตัวตนได้ไหมอะ คือคุณอยู่ร่วมกับคนรักของคุณ แต่เขาทำเหมือนคุณไม่มีตัวตน หรือเขาทำเหมือนเขาไม่ได้สนใจคุณ มันมีแต่ความเจ็บปวดนะ คิดว่าเมถุน กิฟรู้สึกว่าเขา ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดไม่ต่างไปจากคุณนะคะ ถ้าคุณกำลังมีปัญหากันอยู่นะ ในขณะที่มีปัญหากันนะคะ กิฟเตือนไว้อย่างหนึ่งตรงที่ว่า เรามีปัญหากันเนี่ย เรากับเขาแค่สองคนเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องดึงตัวอื่น ตัวละครอื่นเข้ามาเสริม เข้ามาเพิ่ม เหงาแค่ไหน อดทน ไม่ต้องพูด ไม่ต้องคุยกับคนอื่น เราต้องฝึกและเราต้องสะกด นะคะ อารมณ์ ความเบื่อ ความ อิ่มตัวของความรักหรือว่าชีวิตคู่นะคะ มันมีทุกคนนะ กิฟจะบอกเลยนะคะ กิฟดูดวงมาหลายพันเคสมากๆ คือแบบ เยอะมากๆนะคะ ที่เขาจะ มีปัญหากันเรื่องความอิ่มตัวหรือว่าความรักที่ไปด้วยกันไม่ได้อะ อีกคนนึงก็รัก แต่อีกคนนึงรู้สึกมันเหมือนแบบ มัน มันเริ่มมีจุดบางจุดนะคะ ที่มันรู้สึกเหมือนแบบ มัน มันอธิบายไม่ถูกนะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันเบื่อนะคะ ง่ายๆเลยคือเบื่อ กิฟก็เลยว่าเคสเนี้ย ในไพ่ที่กิฟเปิดเนี่ย มัน มันเหมือน มันเหมือนอาการเบื่อๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นรันเป็นรูทีน มันไม่มีอะไรที่ตื่นเต้น และกิฟคิดว่าบางคู่บางท่านเนี่ยอาจจะแยกย้ายหรือพักเบรกกันไปสักระยะหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ ยังไม่มีโอกาสที่จะกลับมาพูดกลับมาคืนดี ได้เท่าที่เห็น คือเหมือนต่างคนต่างแบบ ยังไม่ค่อยพอใจหรือว่ายังไม่ค่อยแบบโอเคกับคนรักหรือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือการอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่นะ อันนี้ อันนี้ อันนี้อ่านตามไพ่ได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเอาคำแปดใบกันนิดนึง ควีนถือถ้วย ควีนถือถ้วย เห็นไหมเอ่ย ควีนถือถ้วยเป็นพลังงานของความเศร้าโศก ความพลังงานของการคิดถึงสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ที่มันอาจจะผ่านพ้นมาแล้ว แต่ว่าเขาโฟกัสสิ่งที่มันแบบ มันมีทั้งดีและไม่ดี แต่ส่วนมากคนที่เป็นควีนถือ อ่า คือ อ่า ควีนถือถ้วยเนี่ย บ่งบอกหมายถึงคือเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ ก็อาจจะโฟกัสกันในสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะคะ ที่ผ่านมาที่เจอกันมาแล้วนะคะ กิฟมั่นใจเลยว่าคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำ เมื่อกี้บอกว่าจะไม่กลับมาใช่ปะ <laughs> แต่สถานการณ์ในช่วงปลายเดือนกันยากิฟว่านะ น่าจะมีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยนะคะ แต่ถามว่าจะกลับมาพูดคุยกันขนาดนั้นไหม มันเงียบมากกว่านะคะ โอเค มันเกิดความโลเล ความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่างคนต่างไม่ได้เปิดใจ ไม่ได้พูดคุยกันเหมือนเดิมเลย ปัญหาเดิมๆมันยังอยู่แน่นอนนะคะ แล้วถามว่าคืนดีไหม มีการกลับมาพูดกลับมาคุยกันค่ะ ถามว่าคืนดีได้ไหม ยังยากอยู่นะคะ ยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปที่คุณจะให้อภัยหรือลองเปิดใจพูดคุยกันใหม่เนาะ กิฟคิดว่านะคะ คนเราต่างเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบกันอยู่แล้วนะคะ เลย เลยเลยยากเลยยากตรงที่ว่าต่างคนต่างหาคนที่ perfect คนที่สมบูรณ์ คนที่ดีสำหรับใจเราเนาะ แต่ดูเหมือนแล้วนะคะในเดือนนี้กันยายนเมถุนจ๋า คุณค่อนข้างที่จะตกตะกอนความคิดของตัวเองได้ว่าต่อให้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเนาะคุณก็จะพยายามที่จะ มั่นคงกับคนคนนี้เนาะไม่เขวไม่เฉยไฉไปไหน ถ้าหายกันไปมีโอกาสกลับมาพูดกลับมาคุยแต่ไม่ได้กลับมาคืนดีแบบชัดเจนขนาดนั้นนะคะ คือเหมือนยังประคอง balance ให้กันอยู่ในชีวิตเท่านั้นเอง ปัญหาการ move on หรือว่าเดิมๆยังอยู่แน่นอนค่ะ ยังไม่มีการเคลียร์หรือว่ามีการสะสางอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่คิดว่าจะขาดคนคนนี้ไปก็รู้สึกว่าโอ้ใจมันก็หวิวแล้วนะคะ เหมือนคนย้อนแย้งอะ เพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาเป็นคนสองอารมณ์อย่างที่กิ๊บบอก เป็นคนสองขั้ว เป็นคนที่เป็น homosexual ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่มีความสับสน ทางอารมณ์หรือทางคำพูดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย และเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ค่อนข้างที่จะช้าด้วยนะคะ หรือบางทีก็ตัดสินใจเร็วจนเกินไป ยังไม่ได้คิดวิเคราะห์อะไรขนาดนั้น และเดือนนี้กันยายนของพวกคุณนะคะ คนมีคู่ก็ยังคงเป็นแบบนั้นไปไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีจุดสิ้นสุดคือ infinity ไปเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในลูปของคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดมาเลยจ้า คุณจะได้พูดคุยกับเพื่อนของคุณนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นคนที่ติดต่อกันอยู่ในโซเชียลมีเดียเพื่อนของเพื่อนแน่นอนนะคะ ชัดเจนเนาะ โอเคค่ะ คนคนนี้อาจจะจะเป็นคนที่แบบอยู่ไกลกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงาน วิศวกร เป็นเซลล์นะคะ เป็นผู้แทน เป็นคนที่ต้องเดินทางนะคะ ตักแตกต่างแบบหลายที่มากๆ ไปต่างจังหวัดต่างประเทศบ่อยๆนะคะ The Strength นะคะ เป็นคนเก่งนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนขี้หึงนิดๆด้วยนะคะ คนคนนี้ แล้วเขาเข้ามาในชีวิตคุณทำไมเอ่ย เข้ามาจริงจังหรือเข้ามาเล่นๆ อ่า เอาสิ เขาบอกว่าคุณน่ะน่ารัก คุณน่ะเป็นคนที่โอ้ยแซ่บอยู่นะ เรียบร้อยแต่แซ่บนะคะ เมถุนนะ แล้วก็คุณแลดูเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้แบบ น่าสนใจอะ ต่อให้มันแลดูแบบรูทีนนะ แต่คุณน่ะเป็นคนแอบเซ็กซี่ เป็นคนแบบ แอบแบบมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่น่าสนใจเห็นปะ มันเป็นไฟรักนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะ คนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะ อันนี้ก็ตัวแทนราศีสิงห์เนาะ กรกฎมาหนึ่งใบเนาะ แต่ธาตุไฟเด่นกว่าค่ะ ธาตุไฟค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ว่าเขาอะจะพุ่งทะยานมาหาคุณด้วยความแบบ โห ชอบอะ เห็นแล้วอยากได้ เห็นแล้วอยากครอบครอง คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ชาวเมถุน อืม โอเค เขารู้สึกว่าคุณสมบูรณ์ พูนพร้อม อยากสร้างครอบครัวด้วย โอ้โฮ ไวมากเลยอะ เพิ่งเจอกันแล้วรู้สึกเหมือนแบบรู้สึกอะไรได้หลาย ๆ อย่าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ให้ระวังไว้นิดหนึ่งนะ คุณต้องชั่งใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามาร้อยก็อาจจะหายร้อยได้เช่นเดียวกันนะ อย่าเพิ่งมั่นคงหรือว่ามั่นใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้จนมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณตื่นเต้นในช่วงแรกเท่านั้นแหละนะคะ เขาสาดทุก ๆ อย่างมาหาคุณน่ะแน่นอนแหละ คุณก็ชอบเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ให้คิดนิดหนึ่งนะคะว่า เขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเพิ่มเติมด้วยนะคะเนี่ย เขา เขาบุกคุณมากอะ เมถุนเอาจริง อ่านไพ่ยังลุ้นเลยว่าแบบ โอ้โฮ ทำไมบุกคุณขนาดนี้นะคะ เนี่ย The Magician นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งมาก ๆ นะคะ ทำงานนะคะ เป็นหมอพยาบาลตำรวจทหาร เป็นคนที่ทำงานเฉพาะทางนะคะ เขาจะเข้าหาคุณแต่ให้ระมัดระวังนิดนึง เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่พูดเก่งวาจาวาทศิลป์ดีนะคะ คนคนนี้อาจจะตะล่อมคุณ อาจจะหว่านแหคุณได้เลยแหละ แต่กิฟคิดว่าคุณมีโอกาสที่จะตกหลุมรักคนคนนี้นะคะ ต่อให้คุณไม่แน่ใจไม่มั่นใจเนาะ แต่คุณก็รู้สึกว่าโอ้คนนี้ก็โอเคในระดับหนึ่งประมาณนี้นะคะ คนโสดราศีเมถุน ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆช่องทางนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ